สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อืม สรรหานะพวกเรา ที่ก็ไม่มีจะปลูก เลยต้องไปหาพวกกระถางตะกงตะกร้า มาเพาะมาปลูก เนี่ย ตะกร้าแบบนี้ดีป่ะ ดี ระบายดี เอ้ายังไม่ได้แกะ เอ่อ ซื้อร้านส่งนะเนี่ย โหล โหลหนึ่งสิบสองใบ อืม โหลละ สองร้อยยี่สิบบาท ตกใบละสิบแปดบาทเนี่ย เนี่ย ตกใบละสิบแปดบาท ซื้อมยกโหลแบบนี้แหละ เพราะ เราเองก็ต้องใช้ แต่พลาสติกมันอยู่ได้ไม่นานแค่นั้นเอง อันนี้ก็ใช่ อันนี้สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน โหลละ ส่วนนี้ก็เอาไว้เอาพงเอาเพาะนู่นเพาะนี่ อันนี้ ร้อยสิบบาท โหลละร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบ ปลูกกันเข้าไปพวกเรา นะ ปลูกไปจนกว่าจะหมดแรงเนี่ยนะ ไม่มีหม่องเลยจริง คิดดูเอาก็แล้วกันอยากปลูกนู่นปลูกนี่อีกเยอะแยะแต่แม่เป็นลมเลย ทีนี้ปัญหาของพวกเราไม่มีที่แล้ว ถามบางคนบอกไม่มีที่ได้ไงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเออจริงด้วยมันอยู่ในร่มไง มันอยู่ใต้หลังคาโรงจอดรถเพราะฉะนั้นต้นไม้ต่างๆมันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้เก็บไปกินนะผักชีเลยผักชี นี่ผักชี อยู่มองนี้ก็จะโดน เอ่อหอยทงหอยทากเก็บกินเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องย้าย เนี่ยพวกนี้ออกย้ายออก แล้วก็ เอา พวกเนี้ยมาปลูกมาวางไว้ วางไว้วางไว้วางไว้แบบนี้นะ ทำตอนเนี้ยมีแรง ตอนเนี้ย เรายังมีแรงอยู่ เราก็จะทำของเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละปลูกนู่นปลูกนี่ไป คือไม่ไม่หักโหม เราจะพยายามดูแลตัวเองไม่ให้หักโหมนะ เพราะเราเฒ่าแล้ว อย่ายกนู่นยกนี่ให้มันหนัก อย่าทำอะไรที่มันเกินกำลังของตัวเอง เพราะว่าถ้ามันเจ็บมันปวดมันอะไรขึ้นมานะโอ้ย งานเข้าเลยทีเดียวนะ เจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บเข่า ปวดกระดูกรับรองได้เลยงานเข้าทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ตื่นเช้ามาจะทำนู่นทำนี่มันทำอะไรไม่ได้นะถ้าเราเกิดเจ็บปวด ขึ้นมา จริงๆ อันนี้เอาของน้อง น้องเอเก้าเกษตรเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะเอามาลงตรงนี้ไว้ก่อนนะมะลายมะลายเก๋งจีนและอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง <laughs> เอออันนี้อันนั้นไปก่อนนึกไม่ออก <laughs> ใครสนใจเอ่อ ซื้อแหนแดงก็ไปหาน้องเอได้หรือคุณต้นเกษตรชาแนลได้นะจ๊ะ น้องเอขายแหนแดง ไปดูเหอะเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์แล้วเดี๋ยวเจอเออัลฟาแคคตัส ทำสองช่องเลยน้องเอ ขยันไปนะพวกเรา อย่าอย่าท้อเหนื่อยก็พักเอา หายเหนื่อยก็มาลุยต่อนะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะนี่คุณหน่อยบ้านไร่พยอมผักกูดเราขยายไปแล้วหนึ่งเน่ เน่เน่เน่เห็นไหมจ๊ะ ถอนมาแล้วได้หนึ่งกอ มีผักชงผักชีมีหอมแย้แม่บงแม่บีด้วยเห็นปะ เห็นไหมเออเนี่ย เอามาโรยๆไว้ มองนี่ก็โดนกินไปเยอะอยู่ ขนมคะน้านี่ไม่ค่อยจะงามเลย นี่ผักกูดคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมใครสนใจซื้อต้นไม้ก็ไปที่บ้านไร่วังพยอมได้นะจ๊ะทุกคน นะไปที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ผักกูดนี่กินลวกจิ้มพริกอย่างอร่อยนะ จ้ะ วันนี้ภูมิใจเสนออะไรป่ะเนี่ย นี่ มาพี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วย สนใจซื้อหมอนนอกมันแปลกๆมะเดื่อฝรั่งไม้ด่างบอนสีไปที่ช่องเดโชสุขอินแล้วเดี๋ยวก็จะเจอทุกสิ่งทุกอย่างเองนะจ๊ะทุกคน อันนี้ของน้องหนวดไต้หวันสตรอเบอรี่ที่เราชอบมากๆและน้องหนวดให้มาแต่เรายังไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อได้ เพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยง เลี้ยงใหม่เอาใหม่เพราะเราตัดกิ่งปักชำแล้วไม่ติดอย่างที่น้องหนวดบอก มันตัดปักชำติด แทบจะไม่ติดเลยดีกว่า ทีนี้เราจะเลี้ยงไว้ เราจะเลี้ยงไว้ให้ให้โตๆให้แข็งแรงก่อน แล้วเราจะทำการเสียบยอด กับหม่อน หม่อนไทยหม่อนพื้นบ้าน หม่อน เชียงใหม่ เพราะเขาแข็งแรงแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะหม่อนเชียงใหม่หม่อนพื้นบ้านเนี่ย แต่ของน้องหนวดเนี่ยเนี่ยเราบำรุงจนแบบว่า งามขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราอะได้วิชาความรู้เยอะแยะตะแปะเป็นลม จากช่องน้องหนวดเกี่ยวกับเรื่องการติดตาเสียบกิ่ง เพราะฉะนั้น ใคร อยากทำ ขยายพันธุ์หม่อนด้วยวิธีการเสียบกิ่งติดตาไปที่ช่องเดโชสุอินได้นะจ๊ะ น้องหนวดเขา เอ่อทำหม่อนโดยตรงเพราะฉะนั้นประสบการณ์ค่อนข้าง ไม่ต้องห่วงอะ ตามไปดูได้ ส่วนนี่ มัน มันดำออสตุรกีของน้องหนวด จริงๆอ่ะเขาชอบแดดอ่ะ ใช่ไหมแต่ทีนี้ มันเหมือนโดนครึ่งวันอยู่นี่ เออ อุ้ยเพิ่งจะเห็น มะม่วงมะม่วงอันนี้มะม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มะม่วงเขียวเสวย ป๊าด เพิ่งจะเห็นมะม่วงเขียวเสวย โอ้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 เยอะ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 อยู่ อร่อยนะเขียวเสวยเนี่ย เยอะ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 อยู่ เออ อันนี้ปลาไก่ของแจ๋ว ปลาไก่ของแจ๋วคุณวิรัตยิ้มแย้มเดี๋ยวเราว่าจะตัดแต่งกิ่งนะ ขนุนขนุนขนุนของปลาไก่ของแจ๋วคุณวิรัตยิ้มแย้ม นี่ แนะนำให้ กินยอด เราก็เลย กิน เอายอดมากินกับส้มตำยอดอ่อนๆกินส้มตำอร่อยอร่อยติดใจเลย ไหนมาเบิงที่มีอะไรบ้าง อันนี้ก็โตดีดีดิ มะยมที่เราตอนกิ่งต้นนี้เป็นต้นตอนกิ่งนะ ตอนกิ่งเองแต่ปักชำได้เนี่ยมาดูปักชำว่างามแค่ไหน เนี่ยอันนี้ปักชำ เห็นไหม นี่คือมะยมที่เราตัดยอดมาปักชำเราเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะว่ายอดมะยมสามารถตัดปักชำได้นะ เออ แล้วก็ติดดีดี ติดเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม ทีนี้ เรามีความรู้สึกเหมือน เหมือนมีพลังงานพิเศษยังไงก็ไม่รู้เราขนลุกอ่ะ ขนลุกมากเลยอ่ะอ๋อไอตัวนี้เอง <laughs> นั่งเฝ้านั่งมองอยู่ <laughs> เออ ฟุ้งฟริ้ง อันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้ต้นเนี้ยเราตัดมาปักชำเรายังไม่รู้ว่ามันเป็น เป็น เป็น ไต้หวัน เดี๋ยวก่อนไม่ใช่อ่ะ หม่อนหม่อนเอากิ่งมาปักมาทิ่มไว้อ่ะ จำไม่ได้ด้วย อันนี้ของน้องหนวดเอากิ่งมาจิ้มไว้ เอ่อ peanut butter เอามาทิ่ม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 ไว้ และนี่ก็มีฟูหมักด้วยฟูหมักก็มาเกิดเต็มไปหมดของคุณหน่อยบ้านไร่พพยอมเนียมหูเสือนี่ปักชำง่ายมากเลย ฟ้าทลายโจรนี่ปลูกเอาไว้นะ เอาไว้ทำน้ำหมักไล่แมลง สะระแหน่นี่ยังไม่ได้ สะระแหน่ ตัด นี่เด็ดมาจิ้มเลย เอาข้อให้เขาลงไปนะเพราะว่า เนี่ย กดเอาไปเงี้ย รากเขางอกตามข้อ นี่ เห็นปะ เอาข้อกดให้จมไปเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นใหม่ละ ขยายพันธุ์ง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก นะจ๊ะ รดน้ำให้เขา เขาต้องการความชื้น อันนี้ก็เอา โหระพามา ยอดโหระพามาปักไว้ ยอดโหระพาปักชำได้ อันนี้ถั่วอะไรไม่รู้ ดูกันแกรนนะจ๊ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ โอ้โห น้ำหมักของเราเป็นไงจ๊ะ น้ำหมักกากถั่วเหลือง ที่น้องดวงรัตน์ที่ตลาดอายาราให้มา น้ำหมักกากถั่วเหลืองเปลือกกล้วย แล้วก็น้ำหมักข้าวสารผสมกันในนี้แหละ เวลาตักก็ใส่กระบวยเนี่ย เห็นปลาน้ำเนี่ย ตักใส่ก็รดราดไปเลย นะ เขียวสดงดงามดีจริงๆ อันนี้ยังไม่ได้ ขยาย เดี๋ยวกัน ว่าจะ ขยาย ออกไป ผักชีฝรั่ง ไม่มีอะไรมากแล้ว มาถ่ายให้ดูว่าพวก ผีบ้าปลูกผัก นี่ ผีบ้าปลูกผัก <laughs> เออเออปลูกปลูกไปนะจ๊ะทุกคน ปลูกไปจนกว่าจะเรี่ยวแรงไม่มีอ่ะ เลิก เลิกนะจ๊ะ อย่าหักโหม เนี่ยทำในขณะที่มีแรงเนี่ยทำไป เดี๋ยวพอหมดเรี่ยวหมดแรงก็หยุด นอนดูแล้ว เออ นี่ ยังไม่ได้ขึ้นปกเลย อันนี้ของน้องมีนาชาแนลเห็นไหม เห็นหรือเปล่า อันนี้น้องมีนาชาแนลให้มา เอ่อ ว่านงาช้าง เห็นไหมว่าเขาแตกหน่อมาเต็มเลย เห็นไหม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  เห็นไหมนู่นนู่นนู่น แตกหน่อมาเต็มอ่ะไทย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  ของน้องมีนาชาแนล ไปดูช่องน้องมีนาชาแนลกันนะจ๊ะทุกคน น้องมีนาชาแนลเสียงน่ารัก น่ารัก นี่ เดี๋ยวเรา จะแยกหน่อออกมา เอ๊ะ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  มีเต็มเลย อันนี้เป็นกระชาย เดี๋ยวเราก็คงจะ รื้อออก ลงหัวแล้ว เริ่มโทรมแล้ว แสดงว่าลงหัวแล้วเนี่ย อันนี้ขมิ้น ขมิ้น ขมิ้น เฮ้ย ว่าจะเอาแค่นั้นเราเลื้อยมาตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวกัน ว่าจะเอาแค่ แค่ แค่หม่องนี้นะ เริ่มเลื้อยมา อันนี้ของน้องบีขมิ้นขาว ดูสิ นี่สงสัยลงหัวแล้วเริ่มโทรมแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้โหงานเยอะมากเลยเยอะแยะแทบเป็นลมจริงๆนะเนี่ย นะทำกันไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ นี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเอา ยังไม่รู้เดี๋ยวก่อน หมักดินใส่ดินอะไรไว้ก่อน เอาเอาเอาพวกใบมงใบไม้มาหมกหมกเรียงใส่ตะกร้าไว้ก่อนได้เลยเนี่ยเนี่ย ตัดกิ่งนู้นกิ่งนี้มาแล้วก็เอามาลงลงไว้พืชผักขมๆใส่ไว้เนี่ยแล้วก็วางเรียงกันเนี่ย ได้เลย บ้านนานุ่งถุงบ่าหาบกระบุงลุยนา พูดภาษาไทยดามท้องตลาด ฟังวิทยุเอเอ็มมิได้ขาดมีวิทยุราคาร้อยกว่าบาทบ้างฟังในกระจาดบ้างก็พาดขอบกระบุง อยากมีสุขใจก็เอื้อมมือไปหมุนเข็ม เปิด เอ เอ็ม ฟังเพลงของลูกทุ่ง ยามไทยเราไทยฟังไปด้วยใจมุ่ง อาหารก็หามีกินทั้งปลากุ้ง ผักเบี้ยผักบุ้งมีทั้งปลาร้าปลาเค็ม พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาหลอกให้หวัง มันไม่เหมาะกันกระมัง เพราะพี่ฟัง เอฟ เอ็ม พอแล้วเลิกเลิกเลิกงานเยอะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะคนที่ยังไม่ได้ทำช่องกรุณาทำช่องด่วนๆนับจากนี้ไปเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นนะจ๊ะทุกคน คนที่ทำช่องมาแล้วใจเย็นๆเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> มันดีตรงไหนวะ <laughs> ดีตรงไหนไหนดีตรงไหนวะ <laughs> เอาเถอะนะนะใจเย็นอุ้ยตายแล้วลืมมองกล้องเอียง <laughs> ไปดีกว่า แค่นี้นะ